ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
ไม่คออ่ะถอดไปให้จอยได้ป่ะ
หนักมากเลย
งานปาร์ตี้ล่าสุดฉลองล้าน follower เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
สนุกดีค่ะอบอุ่นมาก แล้วก็สนุกสนาน
ให้ใครเป้าทองคะวันนั้น
พี่ยุ้ยเป้าทอง
เตรียมทองไว้กี่บาทครับพี่อ้ำวันนั้น
ทั้งหมด12 บาทแล้วก็มีเป็นเงินรางวัล
งานนี้จัดทุ่มเต็มที่ใช่ไหมคะพี่อ้ำ
ก็ เต็มที่ค่ะ
ทำไมถึงจัดเต็มขนาดนี้ครับพี่อ้ำแฟน
ก็อยากให้ทุกอย่างออกมาดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเตรียมของที่ให้เขาแจกทุกคนไม่ว่าเสื้อหมวก ก็ได้พลอยน้องพลอยชวาทำให้หมวกก็ มีคนช่วยหลายคนเลยค่ะที่ช่วยให้งานเสร็จออกมาเร็วๆนะก็ขอบคุณทุกคนเลย
แต่เหมือนกับว่าเป็นบรรยากาศก็เหมือนงานวัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนวันเกิดอ้ำอ่ะ งานวัดแล้วอ้ำถูกใจมากรู้สึกว่าทุกคนมีส่วนร่วมได้เล่นด้วยกันทุกคนดีก็เลยเอางานวัดดีกว่า
ค่ะปีนี้ดูค่อนข้างจะ meeting แฟนคลับ จัดเต็มใหญ่กว่าทุกๆปี ยังไงคะพี่อ้ำคืออยากทีเดียวหรือว่ายังไงคะพี่
ก็อยากจัดให้เขาอยากให้เขาสนุกจริงๆอะค่ะเพราะเวลาไปกินข้าวกันอ้ำทานข้าวกับน้องๆบ่อยมาก คือเกือบทุกเดือนอยู่แล้วฉะนั้นอยากให้มีอะไรที่มันพิเศษจริงๆ
แฟนคลับบอกกับเราว่ายังไงบ้างครับพี่หลังจากที่ว่า
วันนั้นที่ไปเจอกันเขาบอกยังไงบ้างอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เจอเลยค่ะนี่เพิ่งเจอวันแรก
ไม่เหมือนพวกเขาแบบดีใจเนาะเพราะว่า
เขาก็ดีใจค่ะดีใจก็มีของมาให้อ้ำอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
วันนั้นเต็มอิ่มไหมคะพี่อ้ำ
เต็มอิ่มค่ะ
พูดถึงเกมหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าได้ย้อนวัยไปเป็นเด็กกันนั่งบนในกะละมัง
ก็คือในส่วนของงานวัดก็จะมียิงปืนปาเป้าปาลูกโป่งซึ่งเป็นปกตินะคะตามซุ้มต่างๆแต่ที่เราจ้างเขามาทำมาเซตฉากก็คือจะมีปั่นจักรยานเด็กๆของเด็กอะค่ะปั่นแล้วก็ไปหาลูกโป่งหาลูกโป่งแล้วก็ไปปาสับเป็นสาวน้อยตกน้ำอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ตกน้ำไปตกบ่อลูกบอล
ช่วงเกม
แต่อ้ำเล่นแพ้หมดทุกเกม
ใช่เห็นมาบ่นว่าเล่นแพ้หมดทุกเกม
ตอนแรกตั้งใจว่าเดี๋ยวจะอ่อยๆให้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ทองแต่ไม่ได้อ่อยเลยค่ะเล่นไม่ได้จริงๆหายใจไม่ทันเหนื่อยมาก
แต่วันนั้นพิเศษมากเพราะมีพี่แอมไปร่วมเล่นเกมด้วย
ใช่ค่ะพี่แอมก็ไป ให้กำลังใจอะไรค่ะ
เป็นการเจอแฟนคลับครั้งแรกของพี่แอม
อ๋อไม่ค่ะแอมเจอมาบางคนก็เจอมาหลายเดือนแล้วค่ะ อ๋อเขามีแฟนคลับนะคะ
อ่า
เห็นบอกว่ามีคนมาขอลายเซ็น
เขามีป้ายไฟนะคะ
เอ
เยอะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่มีไปด้วยเหรอ
อ
เขาเป็นยังไงบ้างมีไปตัวเอง
อืม
เขาฮอตเพราะว่าคนบอกว่าตัวจริงเขาจะดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั่นไงหลายๆคนก็มองว่าแบบเปิดตัวแอมต่อหน้าแฟนคลับเลยแบบนี้
จริงๆก็ไปเขาไปทานข้าวกันมาเป็นเดือนแล้วค่ะไม่ได้ปิดบังอะไรคือทุกคนก็เห็นมานานแล้วหลายคนนะคะส่วนมากหลายๆคนเห็นแล้ว
อืม ค่ะ อืมอืมอืม เห็นแล้ว หลายๆคนเห็นแล้วนี่เป็นไงบ้างคะพอ แฟนคลับเห็นแบบงานนี้เต็ม
คืออ้ำอ่ะไม่ได้ถ่ายรูป คือต้องฝากบอกไว้เลยว่าที่ไม่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยเนี่ยเพราะว่ามี150คนมันจะกินเวลาที่จะร่วมสนุกกันเพราะฉะนั้นก็จะถ่ายเฉพาะผู้โชคดีจริงๆที่ถ่ายเดี่ยวๆแล้วก็ถ่ายกลุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะแต่รับหน้าที่ที่ถ่ายรูปก็คือเป็นแอม
ๆอืม อ่า อืม อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนมาขอถ่ายรูปเยอะมากเลย
เห็นมีแจกลายเซ็นด้วย
มีแจกลายเซ็นมีขอถ่ายรูปแล้วก็ไปให้ช่วยปาเป้าปาลูกโป่งให้คุณแอมก็ทำทุกอย่าง
เออ เออ มีหมั่นไส้แอบอิจฉาเล็กๆไหมคะ
อ๋อมากๆค่ะเป็นดาวดวงใหม่
<laughs>
เป็นดาวดวงใหม่ที่แบบมาแรง
มาแรง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นพี่แอมก็ช่วยแบบออกไอเดียช่วยประสานงานเรื่องงานวัดที่เป็นทีมงานอะไรอย่างนี้ให้ด้วย
เนี่ย
ใช่ค่ะใช่คือเตรียมงานมาเดือนหนึ่งเต็มๆค่ะก็ช่วยกันทุกคนค่ะพี่ยุ้ยก็ช่วยทุกคนช่วยหมดอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขามีหน้าที่เกรงหรือ
ค่ะอืม
ทำคนน่ารัก
ก็ชินแสดงว่าเริ่มชินแล้ว
เขาชินแล้วค่ะเขาชินแล้ว
เออ
แต่รูปในอินสตาแกรมพี่แอมก็ยังเหมือน
<laughs> ก็
follow พี่แอมอยู่คนเดียวอยู่
อ่า
<laughs> หลายคนบอกว่าพี่อ้ำยอมทุ่มเงินหลายล้านจัดงานนี้เลย เหมือนคล้ายๆว่าพี่อ้ำจริงๆงกไงแต่เพื่อแฟนคลับแล้วแบบเต็มที่
เพื่อแฟน
ถ้าพี่งกก็คัดจอยคนเดียวนะ
<laughs> นี่เนี่ย
จริงถึงไหมครับถึงหลักล้านไหมครับ
ถึงล้านค่ะประมาณล้านหนึ่ง
<laughs> ล้านหนึ่ง
ก็คือทุ่มจัดไหนกันจัดได้ขนาด
ไม่รวมทองของคนอื่นด้วยนะที่มีคนอื่นมาร่วม
ทอง12 บาทนี่คือคนอื่นร่วมสมทบหรือว่า
พี่เอค่ะกับนัทอ้ำ3 คนของคุณแอมก็จะช่วยร่วมซุ้มเกมบักจ่าย
อ่า อ่ะ
บางซุ้ม
บางตุมอะไรอย่างงี้
ช่วยกันค่ะ
นี
เหมือน่กับว่าเป็นการคืนกำไรให้เขาเพราะเรามีตรงนี้ได้ก็มีพวกเขานี่แหละเป็นกำลังใจ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็นเขายิ้มแล้วก็มีความสุขเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจอะค่ะ
อืมปีหน้าจะจัดแบบนี้อีกไหมคะ
ก็กะว่าถ้า3
3 ล้าน
follow 3ครบ3ล้านก็จะแจกบ้าน
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น
เราเลย
อันนี้ล้อเล่นเพราะคนแซวกัน
เลยเหรอ
อ๋
ไงคน
จะเล่นเกมมา follow
อ
แซวกันไม่คนแซวกัน
เลยนะ
อ๋อแซวกันแซวกัน
วันนี้ปีนี้จัดใหญ่ขนาดนี้ถ้าครบ3ล้านไม่แจกบ้านเลย
ร้าน อ๋ออันนี้เล่นนะคะ
แซวเล่นนะคะ
<laughs> โอเคเนาะ
อ๋อเพิ่งถามบรรยากาศ4,000 วาล่าสุดไปมาเมื่อ2-3 ปีเป็นไงบ้างสัมภาษณ์ไปแล้ว
โอ้สัมภาษณ์เย็นนี้บ้างเย็นนี้อย่าหมดโอเคค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า4,000 วา happy ไหมพี่
ไม่ได้ไปศรีพันวา
เอาไปไหนไปไหนมา
ไม่บอก
โอ้
อ๋อ
แต่มีจูงมือด้วยอ่ะพี่อ้ำ
เคมีจูงมือจูงมือนะแหมสวีทหวานเชียว
ด้วยอ่ะ
หวานหวาน
ก็ดีค่ะก็ดีก็ไม่ได้ปิดบัง
เออ
เอ
อะไร
ก็รู้ว่าไม่ปิดบังแต่ว่าพอเห็นแล้วก็
อ
happy ตามไงแฟนๆเห็นแล้ว happy ตามยิ้มตาม
เออค่ะคนเห็นแล้วก็ยิ้มตามดูมีความสุขตามพี่
ก็เหมือนเดินจูงขึ้นเขาเงี้ยมันเหนื่อยค่ะ
<laughs>
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ไม่เกี่ยวกับอายุใช่ไหมคะความเหนื่อย
ไม่ค่ะเดินทางไกลมันก็เหนื่อยบ้างเป็นธรรมดา
เอ
ไปทะเลแถบไหนครับพี่อ้ำครับ
ภูเก็ตค่ะเพราะอ้ำไปโชว์ตัว
อืม
พอไปโชว์ตัวก็เลยไปพักผ่อนแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไร
พี่อ้ำค่ะทำไมไม่มีไปสวีทกันสองคนบ้างมีเพื่อนตามติดตลอดอะไรอย่างนี้
ก็ตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่ชอบไปไหนกับใครสองคนถ้าไม่ได้ไปกินข้าวแถวบ้านหรืออะไรก็ตาม
อืม อ่า
ชอบไปกับเพื่อนเยอะๆค่ะ
อ่า
ทุกวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนตลอด
ซึ่งคุณแอมก็รับได้นะ
เขาชอบเพื่อนด้วยค่ะเขาติดกับเพื่อนเราแล้วเราก็ติดกับเพื่อนเขาก็สนุกดีค่ะ
<laughs> รอ เออ สนุกดีนะเออเออเออ
ไม่ชอบไปไหนกับใคร
อืม
ต่อให้เพื่อนสองคนก็ไม่ชอบเดินคนเดียวดีกว่า
อย่างนี้เวลาอยู่กับเพื่อนได้หวานไหมพี่
อืม อืม
ก็ดีค่ะก็ดี
แอดยุ้ยปาปาอะไรอย่างงี้ยุ้ยปาปา
อืม อายุแบบ
อะไรนะ
ยุ้ยปาปาอะไรอย่างงี้
เออเยอะ
ยุ้ยปะ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยเป็นกขคตลอด
อ่า
ไปทุกที่ค่ะ
เออ
แต่เวลาไปไหนก็จะเป็นแอดยุ้ยปาปาอะไรอย่างเงี้
เออ อ่
ใช่ค่ะ
ย
ว่าเป็นคนติดเพื่อนอยู่
านะ
อ่า
ติดเพื่อนมากค่ะ
อืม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 โอเคค่
เนาะ
ขอบคุณมาก
ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว